PICKPACK สวัสดีครับ พบกับเมฆอีกครั้งนะครับใน PICKPACK Exclusive Review นะครับรายการที่จะพาทุกๆท่านนะครับไปหาลูกค้านะครับไปบุกถึงที่ของลูกค้าที่ทำแบรนด์และใช้บรรจุภัณฑ์กับทาง PICKPACK ด้วยนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับถ้าเป็นต่างจังหวัดว่าไงก็ทักมาก่อนได้ คือเราอ่ะก็จะไปหาลูกค้าแล้วก็สัมภาษณ์เรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของคุณลูกค้าที่มาที่ไปยังไงนะครับจะทำเพื่อสิ่งนี้นะครับให้ลูกค้าโปรโมทสินค้ากันด้วยนะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับเป็นโครงการ PICKPACK Fight Together นะครับเป็นโครงการโปรโมทแบรนด์ลูกค้าให้ฟรีเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกตเวย์บางซื่อนะครับผมครับเราก็จะมาที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านอาหารไทยด้วยที่สามารถตั้งอยู่ในห้างแบบนี้ได้นะครับแต่เขาไม่ได้ตั้งอยู่ที่นี่ที่เดียวเขามีสาขาอื่นด้วยนะครับจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมและตอนนี้นะครับเมฆก็อยู่กับพี่ปิงปองนะครับพี่ปิงปองเป็นเจ้าของแบรนด์ร้าน Arhaan Thai by Thai Top Taste ดีครับพี่ปิงปอง
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะน้องเมฆ
นี่ครับวันนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรติก็เลยอยากจะถามพี่ปิงปองนิดนึงที่นี่มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับทำไมถึงเป็นร้านที่มาเปิดในห้างได้อะไรอย่างนี้เลย
อืม อ่าก็ประมาณสี่ปีแล้วนะคะตั้งแต่ออกจากออฟฟิศ
อืม อ๋อครับ
คือเมื่อก่อนนะพี่ทำงานเกี่ยวกับวงการอาหาร
ครับผม
นะคะทำมานานเป็นสิบปี
อืม
ทีเนี้ยพอออกมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่เป็นของตัวเอง
อ๋อ
นะคะประกอบกับว่าด้วยความที่เราอยู่ในวงการมานานมีประสบการณ์
อืม
พอสมควร
ครับ
นะคะแล้วก็ได้ทำงานกับเชฟชุมพลแจ้งไพด้วยเชฟอาหาร้ไทย
โอ อ๋อรู้จักครับ
นะคะอ่านั่นแหละก็คือมันเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องของการทำอาหาร
อืม ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นคนชอบทาน
อืม
ด้วยทีนี้ก็เลยเริ่มเปิดร้านแรกที่เอ็มโพเรียม
ครับผม อืม
นะคะในความคิดตอนนั้นเนี่ยคอนเซ็ปต์คืออยากจะเผยแพร่อาหารไทยเพราะว่าเอ็มโพเรียมเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นต่างชาติ
อืม อ๋อใช่
นะคะเราก็เลยพยายามปรับปรับสูตรพัฒนา
อืม
ให้เป็นอาหารไทยที่เป็นรสชาติไทยแท้ที่ทานได้ทั้งไทยทั้งฝรั่ง
อืมครับผม
นะคะแล้วก็ผลตอบรับโอเคก็เริ่มขยายสาขา
อืม อ
ก็คือเราจะเน้นที่ห้างสาขาที่สองเนี่ยอยู่ที่ภูเม่มาร์เก็ต
ืม ครับผม
ที่ เอ็ม อาร์ ทีลาดพร้าว
เอะ อ๋อ
นะคะก็อันนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าจะเป็นกลุ่มคนไทย
อืม
นะคะโดยสารรถไฟฟ้าเนอะ
ครับผม
กลับจากออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากเราเป็นอาหารไทยจานด่วนปรุงปรุงใหม่สดใหม่ทุกจาน
อ่าฮะ อืม อืม
นะคะก็ตรงนั้นเนี่ยลูกค้าหลักจะเป็นลูกค้าคนไทย นะคะแล้วก็มาที่นี่เป็นที่ที่สาม
อืมครับผม ที่ที่สาม
นะคะ ตรงเนี้ยก็คือจะรองรับกลุ่มทั้งคนไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย
อืม
เพราะว่าตรงเนี้ยอยู่ใกล้กับ คือเรามองว่าในอนาคตเนี่ยมันใกล้กับสถานีบางซื่อ
อืม
อีกหน่อยมันเป็นศูนย์ศูนย์กลางเนาะ
ใช่
ฉะนั้นลูกค้าตรงเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะมีความแบบเหมือนหลากหลาย มีทั้งคนไทย
อ๋อ
คนออฟฟิศเอ่อคอนโดที่อยู่แถวนี้นะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็มีลูกค้ากลุ่มที่เป็นต่างประเทศ
อืมใช่อันนี้คือเปิดมาได้กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ใช่ ค่ะ อ่าทั้งหมดก็ประมาณห้าปีโดยรวมค่ะทั้งหมดทั้งมวล
ห้าปีแล้วอืมถือว่าอยู่ ผมว่านานนานพอสมควรแล้ว
นานไหมนานอือฮึ
ใช่แล้วก็แบบอาหารไทยคือยังไงก็เป็นเอกลักษณ์ที่
ใช่คือพี่มองว่ายังไงแล้วคนไทยอะเนอะอย่างน้อยหนึ่งมื้อในแต่ละวันต้องมี
ใครๆก็ต้องกิน อืม ใช่ ใช่
แล้วร้านเราพยายามทำเป็นอาหารแบบง่ายๆเป็นเมนูเราจะไม่ได้ทำเมนูอะไรหลากหลายมากแต่ว่าเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อที่เราต้องสั่งต้องกินคนไทยเนาะกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ใช่ ใช่ อืม
อืม
คือทุกคนต้องกินนะ
ใช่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 
ใช่แล้วยิ่งต่างชาติมานี่ยิ่งชอบใหญ่เลย
ใช
ครับช่วงนี้โอ้โหเป็นช่วงวิกฤตโควิดอย่างเงี้ยครับต่างต่างชาติน้อยลงไหม
่ โค วิด อ่าน้อยลงเยอะหายเรียกว่าหายไปเลยก็ได
อืม เออตรง้เอ็มโพเรียมใช่ไหมครับตรงนั้นจะเป็นชาวต่างชาติเยอะ
นะคะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ก็เลยต้องปรับหันมาขายคนไทยนะคะ
อืมปรับยังไง อืมครับ
กลับมาขายแบบออฟฟิศคือตรงนั้นยังมีออฟฟิศโชคดี
อ๋อ เออใช่
มีความโชคดีอยู่บ้าง <laughs> อ่าฮะใช่ค่ะ
ครับ ก็คือลูกค้าก็คือเรียกได้ว่าทั้งคนไทยต่างชาติเยอะเท่ากันหมด
ใช่
ก็เลยถือว่าเป็นโชคโชคดีของเราด้วยแต่ผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือรสชาตินี่แหละ
ใช่ค่ะใช่ ใช
สำคัญมาก่
ใช่คือคืออย่างที่เนี่ยเราจะเน้นมั่งในเรื่องของความสม่ำเสมอของรสชาติอาหาร
อ่าฮะ
ฉะนั้นเนี่ยเราจะมีสูตรเฉพาะของเราเองนะอย่างเด็กที่เรารับมาแต่ละคนเนี่ยจะมีการฝึกการ
ครับ อืม
training ก่อนที่จะให้เขาลงจริง
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็อย่างสูตรน้ำซอสทั้งหมดเนี่ยสูตรของทางร้าน
อืม อืมคือพี่ปิงปองเป็นคนคิดสูตร
อืม ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นคนทำเรื่องสูตรด้วยแล้วก็
ด้วย ครับผม อืม
มีอ่าอย่างเชฟชุมพลเข้ามาช่วยด้วยด้วยค้วามที่เราค่อนข้างที่จะรู้จักกับเชฟ
โอ ดีเลย
ฉะนั้นเนี่ยเชฟก็จะเหมือนกับมีอะไรดีๆก็จะบอกเราเนอะ
อืม
มีข้อแนะนำเสมอว่าอันนี้ต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ปรับปรับจนมันโอเค
ดีเลยครับ อืม โอ้ถือว่าแบบโชคดีมาก
ค่ะ ใช
ครับผม่รับประกันว่าอร่อยแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมหลังจากที่ได้รู้เรื่องราวของร้านอ่าอาหารไทยไปแล้วนะครับทีนี้เห็นตรงนี้ใช่ไหมครับตั้งกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
<laughs> ค่ะ
อันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์อะไรครับพี่ปิงปอง
เป็นกระเทียมเจียวอบกรอบ
กระเทียมเจียวอบกรอบ
ใช่ คือตรงนี้เป็นการต่อยอด อย่างที่บอกพอเราเราขายอาหารเนาะก็มองว่ามันน่าจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่ลูกค้าสามารถซื้อกลับบ้านไปทานได้
อ๋อครับผม ผม อืมอืมใช่ใช่
แล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่อย่างที่บอกร้านอาหารเราเนี่ยเราโปรโมทในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้วนะคะ
อืมดีเลย
อาหารของร้านอะของพี่ทุกร้านเนี่ยไม่ใส่ผงชูรส
ครับ โอ
นะคะแล้วก็พยายามใช้น้ำมันให้น้อยที่สุด
้ อืม
ในการทำอาหาร
healthy มาก
นะคะ อย่างไก่เราก็เลือกอกไก่ลอกหนัง อ่าฉะนั้นพอเรามาทำผลิตภัณฑ์น่ะก็คือต้องคิดเยอะหน่อย
อืมอกไก่ลอง อืมใช่
ว่าอะไรที่มันตอบโจทย์เรานะคะ
ครับ
อย่างกระเทียมอ่ะอย่างที่บอกว่ามันมีคุณสมบัติอยู่แล้ว
ครับ
สรรพคุณเยอะมากตามที่เราเราก็รู้กันอยู่
อ่า พอบอกได้ไหมครับผม
อ่าเรื่องของลดคอเลสเตอรอล
ลดคอเลสเตอรอลหนึ่งแล้ว
ภูมิต้านทาน
ภูมิต้านทาน
อ่าเรื่องของความดันโลหิตอะไรพวกเนี้ยนะคะ
อืม
อย่างกระเทียมเนี่ยมันจะยังไงมันเป็นอาหารที่คู่ครัวไทยอยู่แล้ว
จริงใช่
ใช่ไหมคนไทยเนี่ยจะทำอาหารอะไรก็ต้องใช้ใช้กระเทียมเกือบทุกเมนู
ใช่ผมก็ชอบมาก ครับผม
ฉะนั้นเรากำลังมองว่าเอ้ยทำยังไงให้กระเทียมเนี่ยปกติมันค่อนข้างทานยากใช่ไหม
อืม เออใช่มันมันต้องเป็นเครื่อง
เพราะว่ามันมีกลิ่นมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะฉุน
อืม อืม
ฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับกระเทียมที่มันทานทานทานง่าย
อืม
เราก็เลยมาลองทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดู
ว้าว
นะคะเป็นกระเทียมเจียวซึ่งจะเห็นได้ว่ามันมี
ครับผม
texture ที่ค่อนข้างจะแตกต่าง
อืม ครับผม
ถ้าเราเห็นจากกระเทียมเจียวทั่วๆไปที่เขาขายเนี่ย
อ่า
มันจะใช้วิธีการสับหรือไม่ก็ใช้เครื่องบดเครื่องปั่น
อ๋อครับใช่
บางทีอาจจะมีติดเปลือกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยเราพิพิถีพิถันมากในการคัดคัดกระเทียม
เออใช่ใช่ คัดเกรดด้วย
คัดเกรดกระเทียมนะคะไม่มีเปลือกติดเลย
อืม อืม
วิธีการของเราเนี่ยคือเราใช้การตำให้ละเอียดก่อนทอดฉะนั้นจะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นแผ่นสวยงาม texture มันจะโอเคความกรอบมันจะได้
ครับผม อื ม ใช่ใช่ ดูแบบไม่ไม่เหมือนกระเทียมเหมือน snack
อ่าใช่มันเหมือนขนมมันเหมือนมันเหมือนอ่าอย่างคนเมื่อก่อนเขาชอบอะไรนะกินข้าวเอาน้ำพริกกากหมูไปโรยอะไรอย่างเงี้ย
ขนม ครับ อ๋อ
เราก็แบบเอ้ยอันเนี้ยก็โรยได้แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะโรยกับอะไรก็อร่อย
ใช้แบบนั้นได้ อืม อืม
เนาะ
คือทานเล่นๆก็ได้
ทานเล่นก็ได้ค่ะก็
เนี่ยถึงได้ชื่อว่ากระเทียมเบรกแตก
ใช่เบรกแตกทานได้เรื่อยๆนะคะเทได้หมดเลยจะหมูทอดหมูกระเทียมผัดผัก
อืม สุดยอด อืม
อยู่บ้านเนาะมาม่ายังได้เลยเอามาโรยพี่ก็เอามาโรยกับมาม่า
ครับ เออ ได้โอ
มัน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 
เดี๋ยวต้องอุดหนุนแล้ว
ชูเรื่องของรสชาติได้มากขึ้นมันทำให้อาหารจานนั้นเนี่ยอร่อยขึ้น
<laughs> ครับใช่ อืมแต่กระเทียมก็ถือว่าเป็น signature ของอาหารไทยเหมือนกันนะเป็นเครื่องปรุงที่แบบอยู่กับคู่ประเทศไทยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ถูกต้อง เกือบทุกเมนูต้องใช้กระเทียมเนาะเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
อืม ครับผม ใช่ถือว่าเป็นการประยุกต์นะครับผมกับอาหารได้เป็นอย่างดีนะครับผมขอถามนิดนึงว่าเอ่อทำไมถึงเลือกเป็นบรรจุภัณฑ์ของทาง
ค่ะ ค่ะ
PICKPACK อะครับในการมาบรรจุใส่กระเทียมตัวนี้นะครับ
อือฮึอย่างอย่างที่บอกตอนแรกที่เลือกของเลือกบรรจุภัณฑ์เนาะเราก็ต้องดูในเรื่องของรูปลักษณ์ด้วย
ครับ เออ
ความสวยงามน่ารักอะไรแบบเนี้ยแล้วก็คุณภาพของบรรจุภัณฑ์ด้วยว่ากระเทียมเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันต้องกรอบเนาะสม่ำเสมอ
อืม ครับ ครับผม อืมใช่
ไม่งั้นพอเปิดเนี่ยถ้าบรรจุภัณฑ์ไม่ดีเนี่ยปิดแป๊บหนึ่งแล้วความกรอบมันหายก็ไม่ดีอีกใช่ไหมอ่าฮะฉะนั้นเนี่ยบรรจุภัณฑ์ของ
อืม ครับ ใช่
PICKPACK เนี่ยคือดีมากเลยค่ะคุณภาพของ
มันวัสดุบรรจุภัณฑ์
วัสดุที่ ใช่
ครับก็คือ
เป็นเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็การบริการหลังการขาย
ครับ อ่า
อืมอันนี้คือสิ่งที่แบบน่ารักมากนะ
ครับอันนี้สำคัญ ครับผมผมแล้วเคยพบปัญหาอะไรอย่างนี้ไหมครับพี่ปิงปอง
อืม ตั้งแต่ใช้มายังไม่เคยเนาะอืมยังยังโอเคอยู่
อ่ายังไม่เคย ครับผม
นะคะยังเก็บเก็บผลิตภัณฑ์ได้ดีค่ะหกเดือนก็คือหกเดือน
อืม ครับผม
นะคะยังกรอบอยู่
ครับก็เรียกได้ว่าจริงๆอ่ะแก้วของเราก็ได้รับมาตรฐานเหมือนกันครับพี่ปิงปองเรื่องของ
อือฮึ
บี อาร์ ซี นะครับเป็นมาตรฐานโรงงานแก้ว
อ๋อ อ่า
ก็คือเรียกได้ว่าถ้าคือผ่านมาตรฐานเนี้ยก็คือรับรองได้ว่าสัมผัสกับทำกับอาหารได้ใส่ได้ปลอดภัยแน่นอน
เป็นฟู้ดเกรดโอเค
ใช่เป็น food grade ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
โอเคก็ต้องขอขอบคุณปิงปองที่เลือกใช้บรรจุภัณฑ์ PICKPACK มากๆเลยนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดีครับ
ได้ค่ะ ใช่เดี๋ยวจะเป็นเมนูนะคะกระเทียมทะเล
อ๋อ อ๋อแล้วเป็นการใช้ตัวนี้ด้วย
ดีไหมคะแล้วก็หมูทอดใช่ใช่เราก็คือจะใช้ในการโรยหน้า
อ่าเราจะ อ่าโอเค
ให้ลองชิมกันนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนเนาะ
น่าสนใจมากเลย ครับผมและเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอะไรนะครับ
ใช่ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
โอเค
I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
อ่าและนี่นะครับเป็นเมนูที่ทำเสร็จแล้วหน้าตาน่ากินมาก
หน้าตา ใช่ น่าทานไหมคะ
<laughs> เออผมไม่อยากสัมภาษณ์แล้วครับตอนนี้
ไม่อยากทานแล้ว
<laughs> ใช่ครับอ่าและนี่ก็เป็นเมนูอะไรบ้างครับพี่ปิงปอง
ก็จะมีกระเทียมทะเลนะคะหมูทอดแล้วก็ผัดบรอกโคลีกับกุ้งนะคะ
ครับ กระเทียมทะเล อืม อืม สิ่งสำคัญที่จะเห็นได้ชัดเจนก็คือกระเทียมนะครับที่ได้โรย่ลงไปบนอาหารแล้ว
ใช ใช่
ที่ดีมากๆครับที่ทำออกมา
ใช่ค่ะ
ผมว่ามันตอบโจทย์คนไทยมาก
ค่ะอย่างที่บอกว่าถ้าซื้อไปทานที่บ้านอย่างที่บอกเราอยู่บ้านทำกับข้าวง่ายๆนะคะเพราะว่าเมนูเนี้ยมันไม่ยากเลยสำหรับทุกบ้าน
อืม ครับ เออใช่
นะคะเพียงแค่โรยกระเทียมทุกอย่างก็จะอร่อยขึ้นมาเลย
ใช่ อืม
นะคะ
แล้วก็เป็นเมนูที่โหดูใส่ใจมากจากที่ได้ดูจากการทำมาเมื่อกี้
ใช่ไหมเห็นใช่ไหม
เห็นครับผม
อ่า ว่าทุกอย่างเราจะแบบค่อนข้างจะพิถีพิถันบอกแล้วว่าจะเห็นว่าเวลาเราเราใช้น้ำมันเนี่ยเราใช้แค่ทอดเนื้อสัตว์แล้วเราเทออก
อืม อืมใช่
นะคะให้เหลือน้อยมากนะคะใช่คือจุดเด่นของเราใช่
จุดเด่นเลย และอาหารพวกนี้ก็คือใช้เวลาทำบอกเลยว่าไม่นานมาก
ใช
ที่ผมดูเมื่อกี้
่ ใช่ค่ะ
ไม่ถึงห้านาทีเลยผมว่าเสร็จแล้ว
ใช่ก็ได้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะพร้อมทาน
ครับผม เหมาะอืม ครับเหมาะสำหรับคนที่ช่วงพักงานหรือทำงานอะไรก็มาทานได้
ใช่ค่ะ
เหมือนแบบเป็นอาหารตามสั่งที่แบบทำได้รวดเร็วแล้วก็ตอบโจทย์คนงานมากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากเมนูกับนี้ก็สั่งราดข้าวก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสามารถสั่งราดข้าวได้เลยนะคะใช่ใช่
อืม สุดยอดนะครับผม ก็เดี๋ยวผมให้พี่ปิงปองฝากร้านนิดนึงนะครับติดต่อยังไงอะไรยังไงมามากินได้ที่ไหนบ้างโอเค
ค่ะ ค่ะร้านอาหารนะคะก็จะมีสามที่ก็คือที่เอ็มโพเรียมนะคะแล้วก็
อืม
เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าว
อ่า
ในกรุเม่มาร์เก็ตนะคะแล้วก็ที่นี่เกตเวย์บางซื่อชั้นจี
ครับผม อืม
นะคะสามารถมาทานได้เลยค่ะ
ครับผม ครับผมสั่งได้ไหมครับ
สั่งได้เลยสั่งผ่าน
ใคร
ไลน์ แมน ก็ได้นะคะเรามี
อ๋อ
ไลน์ แมนอือฮึ
อ่า search search ชื่อร้านได้เลยครับ
ชื่อ Arhaan Thai เลยค่ะ
อาหาร
ตอนนี้ใน ไลน์ แมน เรามีโปรนะ
อ๋อมีโปร
ก็คือ เจ็ดสิบเก้า บาททุกเมนูนะคะอย่างที่
อืม
เอ็มโพเรียม ตอนนี้ก็มีโปร เจ็ดสิบเก้า บาททุกเมนูนะคะ
ครับผม
แล้วก็ตอนนี้นะคะคือถ้ามาที่ร้านเนาะ
อืม
ไม่ว่าจะมาทานอาหาร
ครับ
หรือว่ามาซื้อกระเทียมถ้าบอกว่ามาจากรายการนี้อ่าเดี๋ยวพี่มีโปรให้อย่างกระเทียมนะคะ
อ่าโปรโมชั่น อ่า
ถ้าซื้อ
ครับ
ขวดใหญ่สองขวดพี่แถมขวดเล็กให้เลยหนึ่งขวดนะคะหรือว่าถ้าจะมาทานที่ร้านหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยค่ะ
อ๋อครับผม ฮะ
เมนูไหนเมนูนั้นพี่ให้หนึ่งแถมหนึ่งเลย
จริงวะเนี่ย โอ โอเคครับแต่ต้องอย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากรายการช่องของ PICKPACK นะครับ
นะคะ มาจากไหนอ่าใช่ ใช่
สุดยอดโอ้โหวันนี้ต้อง
ค่ะอืม
เรียกว่าคนดูได้กำไรจากการดูคลิปนี้มากๆนะครับผม
<laughs> ค่ะเนาะ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เมฆก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิงปองมากๆเลยนะครับผมที่ให้เกียรติมาถ่ายรายการ
ขอบคุณนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็ไม่รอช้าแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปทานกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวพบกัน
ไปทานกันเนาะ
อี พี หน้านะครับว่าจะไป Exclusive Review ที่ไหนนะครับผม
ได้ค่ะโอเค
ครับผมอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมและนี่ก็คือผลงานที่พิสูจน์แล้วว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ ไม่ต้องพูดมากครับ ให้ภาพมันเล่าเรื่องดีกว่านะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ก็ก่อนที่เราจะจากกันไปจริงๆนะครับ อันนี้ก็ทิ้งท้ายนิดนึงเรื่องของการทำแบรนด์นะครับเห็นไหมครับว่าร้านอาหารเปิดในห้างนะครับผมสุดท้ายก็ ก็ต้องหาธุรกิจอะไรก็ได้ที่มันต่อยอดได้นะครับ นั่นก็คือกระปุกกระเทียมตัวนี้นะครับ ที่เขาได้ออกมาทำเพื่อเพิ่มทางช่องทางอีกทางนึง แล้วก็ก็คือสิ่งที่ผมจะบอกเนี่ยทุกๆท่านนะครับ ถ้าสนใจที่จะทำแบรนด์หรืออะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าทุกคนสามารถทำแบรนด์ได้นะครับ ใครๆเนี่ยก็อยากจะมีกิจการเป็นของตัวเองแหละผมรู้นะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง แต่ผมบอกให้ได้เลยว่าทาง PICKPACK ช่วยพวกคุณได้นะครับ ถ้าสนใจทำแบรนด์ทำโลโก้ทำฉลากหาบรรจุภัณฑ์ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ PICKPACK นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน Arhaan Thai by Thai Top Taste มากๆนะครับ ฝากไว้นิดนึงนะครับผมใครที่สนใจอยากทำแบรนด์นะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่ Line at s i p i c k p a c k นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อบรรจุภัณฑ์ก็ได้เข้ามาปรึกษาคุยกันก่อนได้นะครับผมทาง PICKPACK เราพร้อมยินดีที่จะให้บริการลูกค้าทุกท่านด้วยใจนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับ จะไป Exclusive ที่ไหน เดี๋ยวอย่าลืมติดตามรับชม ก่อนที่จะจากกันฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้หน่อยนะครับ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานแบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เมฆก็ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ